สวัสดีครับ ก็มีน้องถามมาเรื่อง ไปดูในเพจหนึ่งมาเขาแนะนำการเล่น 3-2-1 ว่าแบ็คควรขึ้นสุด ลงสุดใช้พลังงานเยอะ ผมไม่ถนัดแบบนี้ ผมแรงน้อย ผมชอบหุบเล่นข้างใน เป็นมิดฟิลด์ตัวหนึ่ง โอเคครับ ก็ได้นะครับ ก็ได้เลยแหละ เพราะว่าแล้วแต่วิธีเล่น เช่น ถ้าเกิดน้องว่าน้องหุบมาเล่นข้างในก็คือเหมือนธีราทรนี่ลูกบอลนะ ไอ้พอบอลเดินทางออกไปที่มันเล่นเกมลุก เวลาเคลื่อนที่ไปตรงๆจะเป็นอย่างนี้ นี่หลังสามนะตอนนี้ปุ๊บ ถ้าเป็นอย่างธีราทรเวลาบอลเดินทางออกไปแล้ว เช่นตึ้ม หรือว่ากลางให้มา นำเอาบอลขยับเข้ามาขยับเข้ามา นี่เอาคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดอะไรมาก ถ้าเกิดเป็นแผนของคนที่เขาจะขึ้นมา ริมเส้นสุดให้มานี้ ตัวกองหน้าพักบอลเสร็จให้มานี้ ตัวนี้วิ่งมาเสาสองยิงยัดเข้าไปชาร์จเข้าหรืออะไรก็ว่ากันไป อันนี้เป็นแบบที่ผมเล่น ที่ผมสอนเด็กผมด้วย แต่ถ้าเกิดไม่หุบเข้ามา ก็สามารถ ไม่วิ่งไม่สุดซอยก็สามารถเข้ามาได้ ตัวนี้จะหุบเข้ามา หรือถ้าเล่นแบ็คขวา ตัวนี้จะหุบเข้ามาตรงนี้อีกก็ได้ แล้วไล่เพื่อนขึ้นไปนี่ช่วยเป็นมิดฟิลด์ตรงนี้อีกก็ได้ ซึ่ง ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกทั้งนั้นครับ อยู่ที่ความถนัด ถ้าบอกว่าตัวเองไม่มีแรง เช่นเล่นแบ็คไม่มีแรงเข้ามา support เพื่อนตรงนี้ได้ หุบเข้ามาช่วยเล่นได้ครับ คืนออกมาหรือ เรามาได้แค่นี้ คืน ตัวนี้คงมาเล่น เป็นตำแหน่งกันได้หมด ทำอะไรได้หมดทุกอย่างเลย ซึ่งมันก็ ไม่ผิดแล้วก็ไม่ถูกทั้งหมด แต่ถ้าเกิดสุดซอยก็จะเป็นวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งก็ดูลองดูนะครับ เปรียบเทียบกัน ถ้าเกิดก็จะหลังจะเหลือตัวเดียวถามว่าจุดอ่อนมีแน่นอน ถ้ากองหน้าตัวนี้เก่ง กองหน้าตัวเร็วมันจะเหลือ 1-1 1-1 เพื่อถ้าเกิดกองหลังช้ากว่า หรือกองหลังตัวเล็กกว่า หรืออะไรก็ตามเมื่อสถานการณ์ 1-1 เกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วเขาสีแดงเขาสามารถ ทดลองเลี้ยงฝ่า 1-1 10 ครั้ง เวลาโดนโต้กลับหรือทิ้งที่ว่างมาเนี่ยตรงนี้ลงไม่มีทางทัน 10 ครั้งเขาชนะได้ 1 ครั้ง เขาก็ได้ประตูอาจจะได้ประตูเลยก็ได้ มันก็มีจุดอ่อนทุกแผนแหละครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีแผนไหนจะไม่มีจุดอ่อน แล้วถ้าถามว่า แล้วถ้าเป็นจุดอ่อนเขาจะเล่นทำไมหลังสามเพราะว่าเวลาเล่นเกมลุกแล้ว เวลาเกมลุกขึ้นมาแล้ว มันจะมีตัวอยู่ด้านข้างที่คอย support อีกทีหนึ่ง หรือเป็นตัว assist ได้เลย ถ้าเกิดเปิดบอลแม่นๆก็ แล้วให้บอลมาปึ้งเนี่ย แต่แล้วว่าสีแดงสมมติสีแดงเล่นแบบเอาแบ็กออกมาตัวนี้หุบ แต่ถ้าสีแดงเล่นแบบเอากองกลางออกมาตามเพราะกองกลางอยู่ด้านข้างตามเพื่อความปลอดภัยตัวนี้ turn มา ตัวนี้เข้ามาตัวนี้เข้ามา เข้ามานี่มา นี่มาโยนข้ามฟากตู้ เปลี่ยนอีกแล้วพวกนี้วิ่งกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว เนี่ยตรงนี้มันจะแตกแล้ว เพราะตรงนี้ถ้าเกิดไม่ได้สึกไม่มีทางลงมาอย่างนี้แน่นอนเขาก็ต้องอยู่ตรงนี้ นี่ นี่มา นี่มาได้หมดเลยคืออธิบายยากว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งทั้งหมดนะครับไม่ผิดไม่ถูกคือผมก็ไม่เข้าใจว่าเพจนั้น เขาได้อธิบายไหมว่าเป็นวิธีการเล่นของเขาที่เขาถนัดหรือเปล่าหรือเป็นแบบที่เขาสอนเด็กๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ดูแบบแผนการฝึกพวกนี้ลอง ดูแล้วมาปรับใช้กับตัวเองจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นไปได้หมดเช่นอีกอย่างหนึ่งเช่นสมมติ อาจจะเป็น3 2 1อย่างนี้ เจอแผน2 3 1ซึ่งแผน2 3 1มันรัดกุมกว่าเนาะ พูดกันตรงๆมันรัดกุมกว่ามันเล่นง่ายกว่า อย่างนี้3 2 1ก็จะประโยชน์ของมันตีมาปึ้ง มีคนออกให้เข้ามา ตรงนี้ก็3 3ถ้ามีตัวนี้เข้ามาร่วมเล่นอีกนี่เป็น4 4แล้วแต่ป้งปิ้งป้งเป้งทำชิงเข้าไปยิงได้หรือตัวนี้ออกมาอีก ตัวนี้หุบเข้ามาถ้าเปลี่ยนบอลออกมาได้ทางนี้เปลี่ยนมานี้ปึ้ง ตัวนี้วิ่งหลอกมาเอาบอลเข้าไปแนวลึกมากกว่าเดิมอีกหรือตัวนี้จะเข้าเสาสองยิงยัดเข้าไป หรือตัวนี้ออกมาตัวนี้เข้าเสาสองดึงคนออกไปดึงคนออกไป ตัวนี้มา ยิงได้โอ้เยอะไปหมดคือมันแล้วแต่วิธีการเล่นแล้วแต่แผนด้วยนะครับแล้วแต่ความสามารถนักเตะ ถ้าใครยิงไกลทีมไหนมีคนยิงไกลดีแผน3 2 1ก็ดีเพราะว่าส่วนมากเวลาเล่นเกมลุก เราเล่นเกมลุกแล้วจะมีโอกาสประมาณนี้เลยเนี่ยบอลจะอยู่พื้นที่ตรงนี้บ่อยมากไม่ต้องไป สุดนี้คือตรงนี้บ่อยมาก แบ็กยิงไกลดีแบ็กซ้ายหักแบ็กนี้แบ็กขวา ยิงขวาเปิดเข้าเสาสองตัวนี้พุ่ง พอเกมรับถ้าเกิดไม่เข้าหรือเจอโกจับตัดได้ก่อนปึ้งคนที่ซ้อมก็ดีโกว่ามากลางนี้ก็ต้อง ลงมารับแทนก่อนตัวนี้ผมมาเล่นแทนระยะทางในการไปกลับมันก็จะสั้นกว่าที่วิ่งลงกลับแต่มันอยู่วิธีการซ้อมแบบฝึกด้วย หลายๆอย่างครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับก็บอกเหมือนเดิมว่าไม่มีผิดไม่มีถูกแต่หลักการเล่นมันจะมีแบบเดียว หลักการของมัน คือเราจะเข้าไปทำประตูมันมีแบบเดียววิธีเล่นเกมรับคนแรกเป็นยังไงคนสองอยู่ยังไงสามอยู่ยังไงใครดีเลย์ใครซ้อนใครมันก็เป็นหลักการที่ถูกต้องเวลาเสียบอลกับเวลาได้บอลอยู่แล้วแต่แผนการเล่นอ่ะ เราไม่มีผิดไม่มีถูก เราจะเล่น 4-1-1 ก็ได้ ถ้าเราบอกว่าเราสู้ไม่ได้เราจะเล่นเกมรับนี่เราจะโยนกองหน้าเราสูงใหญ่เราออกแบ็คเราจะบดพอเล่นเกมลุกเราจะออกแบ็ค แล้วโยนให้ตัวนี้มง เล่นตัวนี้มง เพราะมันเล่นรับง่ายสี่คนมันได้หมดครับมันไม่มีผิดมีถูกมีจุดอ่อนทุกแผนนะครับมีจุดอ่อนทุกแผน <coughs> ก็ ลองเอาไปปรับใช้ดู มีอะไรถามได้ครับ